กรมควบคุมโรคเตือนระวังเห็ดพิษ ปีนี้พบป่วยแล้วกว่าพันราย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีเรื่องมาบอกเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าฝน โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเห็ด เพราะตอนนี้เป็นฤดูที่เห็ดออกมากมาย แต่กรมควบคุมโรคเตือนมาให้ระวังเห็ดพิษ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กรมควบคุมโรคเตือนระวังเห็ดพิษ ช่วงฤดูฝนปี หกสาม พบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบสาม รายใน สี่สิบสาม จังหวัด และมีผู้เสียชีวิต เจ็ด ราย จากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค สถานการณ์โรคอาหารเป็นพิษจากการรับประทานเห็ดพิษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสาม สิงหาคม หกสาม พบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบสาม ราย ใน สี่สิบสาม จังหวัด เสียชีวิต เจ็ด ราย กลุ่มอายุที่พบมากที่สุด สาม อันดับแรกคือ อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี รองลงมาคืออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี และอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี ซึ่งเหตุการณ์ส่วนใหญ่เกิดในเดือนมิถุนายน รองลงมาคือกรกฎาคมและสิงหาคม ส่วนภูมิภาคที่พบผู้ป่วยสูงสุดคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน รองลงมาคือ ภาคเหนือ ทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานพบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษจากเห็ดพิษ เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน และมีอาการป่วยรุนแรง เก้า ราย ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี การพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ คาดว่าจะพบผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษ จากการรับประทานเห็ดพิษเพิ่มขึ้น เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดหลายชนิด โดยเฉพาะเห็ดป่าในพื้นที่ธรรมชาติ เห็ดป่ามีทั้งเห็ดที่รับประทานได้และเห็ดพิษ โดยมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก อาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ประกอบกับความเข้าใจและความเชื่อในการลดพิษของเห็ด หรือวิธีทดสอบเห็ดพิษ ซึ่งยังไม่สามารถพิสูจน์ให้แน่ชัดได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้การจำแนกเห็ดพิษไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่สามารถทำลายพิษได้ด้วยความร้อน ประชาชนจึงควรตระหนักและระมัดระวังในการนำเห็ดมารับประทาน อาการที่สังเกตได้หลังรับประทานเห็ดพิษได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน ถ่ายเหลว ปวดท้อง เป็นตะคริวที่ท้อง ภายใน หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะทำให้เกิดภาวะไตวาย ตับวาย จนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ กรมควบคุมโรคขอแนะนำว่าหากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง หลังรับประทานเห็ด ควรรีบปฐมพยาบาลให้ผู้ป่วยอาเจียนเอาเศษอาหารที่ตกค้างออกมาให้มาก และทำการช่วยดูดพิษจากผู้ป่วย โดยวิธีใช้น้ำอุ่นผสมผงถ่าน หรือ Activate Charcoal และดื่มสองแก้ว โดยแก้วแรกให้ล้วงคอให้อาเจียนออกมาเสียก่อน แล้วจึงดื่มแก้วที่สอง แล้วล้วงคอให้อาเจียนออกมาอีกครั้ง หากผู้ป่วยอาเจียนออกยาก ให้ใช้เกลือแกงสามช้อนชาผสมน้ำอุ่นดื่ม จะทำให้อาเจียนได้ง่ายขึ้น แต่วิธีนี้ห้ามใช้กับเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี และห้ามล้างท้องโดยการสวนทวารโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยได้ หากผู้ป่วยขาดน้ำ แล้วให้รีบนำไปพบแพทย์โดยเร็ว และให้ประวัติการรับประทานอาหารย้อนหลัง พร้อมนำตัวอย่างเห็ดและอาหารที่เหลือจากการรับประทานไปตรวจวิเคราะห์ด้วย ทั้งนี้ขอเตือนประชาชนว่าหากไม่แน่ใจและไม่รู้จัก หรือสงสัยว่าจะเป็นเห็ดพิษ ไม่ควรเก็บหรือซื้อมาปรุงอาหาร ควรเลือกเห็ดจากแหล่งที่มีการเพาะพันธุ์เพื่อความปลอดภัย หลีกเลี่ยงเห็ดจากธรรมชาติ และควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับเห็ด ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจและกรมควบคุมโรคนะครับ และนี่ก็เป็นคำเตือนออกมาจากกรมควบคุมโรค และเป็นคำเตือนจากทางช่องนะครับ ด้วยความเป็นห่วงของพี่น้องประชาชนบ้านเรานะครับ ซึ่งช่วงนี้เห็ดออกมากหาได้ง่าย ยังไงเราก็ต้องทำให้สุกและสะอาด และตรวจทานให้ดีว่าเป็นเห็ดที่เราเคยกินและคุ้นเคย ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเพื่อความปลอดภัยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ